วันนี้ลงเขามืดหน่อยนะครับ <laughs> รถเพิ่งมาก็เลยขออาศัยเขากลับมาครับ นี่ครับมืดมาก มองยังไม่เห็นอะไรอยู่ละเห็นแต่ทางแล้วตอนเนี้ย หลบไม้วัด ครับทางโอ้ทางครับ ใช้เวลานานไหมครับ นานไหม เนี่ยออกแล้ว ชั่วโมงได้ไหม ครับดูทางดูทางดูทางครับดูทาง โอ้ my god ดูทางครับ เอ้ย <laughs> ดูทางครับ โอ้ย โอ้ย นกอะไรอ่ะ นกฮูกว่ะ โอ้ยนกฮูก โอ้ยมัวแต่ดูนกไม้ วัด โอ้ย ดูทาง ไอ้เหี้ยเขาไม่เบาเลย เออ ดูทางเขาดูทาง เมย์อยู่ใช่ไหม
ยังอยู่พี่
เมย์ โอ้ย โอ้ย ดูทางครับดูทาง1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงครึ่งครับจะต้องเป็นอย่างนี้ โอ้ย ผ่านลำห้วยครับ โอ้ยนี้ โอ้โห เอา โอ้ย สุดสุด สุดสุด ดูทางครับดูทาง ดูทาง เอาโยก เมย์ดูกล้องให้หน่อยเมย์
ฮะ
ตรงนั้นมีกล้องว่ะ
กล้องอยู่ไหนพี่
เอา อยู่ไหมอยู่ไหม กระเป๋ามากระเป๋ากล้องอ่ะ
กระเป๋านี่ว่า
ใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนึงอันนึงอันนึง
ไปนี่ป่ะ
อันนึง
นี่ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่กระเป๋าสะพายนะ
กระเป๋ากล้องกระเป๋ากล้อง
กระเป๋ากล้องไปไหนอะ
โอ้ กระเป๋ากล้องเลยอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนสิ
ไม่มีอะไรทับมันนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ ตูดเติร์จะพังหมดแล้ว
มาขาปาจะพลังโซ่มือว่า
ไหนดูดิมีกล้องอยู่ป่ะ
ไหน
บอกกล้องอยู่ป่ะวะ นู่นนู่นนู่นไงนู่นนู่นนู่น
ไหน เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว อะไรนะ
ฮะ
เขาเอาอะไรนะ
ข้างล่างเลย
อะไรนะ อ๋อเหล็กมันดังใช่ไหม อ๋อตอนนั้น
ได้แล้ว
วางแล้ว เอาแล้วออกแล้ว เอา โอ้ย สู้ไป โอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปที่ลุย ลุยสุดๆยืนนี่ขาสั่นอะเอาง่ายๆ โอ้ โอ้ดูทางขึ้นนู่น ทางขึ้นทางขึ้นนู่นนู่นดูนู่น นู่นโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทางโอ้อันนี้โอ้ ต้องขับดีๆต้องขับดีๆต้องขับดีๆ หายใจหายคอแทบไม่ทัน ตอน โอ้ยดูทาง ครับดูทาง โอ้ย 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 นี่แหละครับทางออกจาก <laughs> ดอยสอยมาลัยขามาเนี่ยผมนั่งรถไอ้ ด้านหน้ามามันก็จะนิ่มหน่อยเบาะใช่ไหมอันเนี้ยมารถตอนเดียวครับ ยืนกระบะท้ายมาครับ โอ้โหโยกแบบ <laughs> สุดๆน่ะ ดูดิดูทางดิ โอ้ย เสียวไปหมดแล้ว <laughs> ขาเขอไปหมดแล้ว โอ้ดู มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ข้างทาง เอาจริงแล้วแขนเขินเจ็บหมดแล้วเนี่ย <laughs> มันเก่ง ทั้งแขนทั้งขาเลย โอ้ยขึ้นแล้วนู่นขึ้นแล้วนู่นนู่นดู ต้องวิ่งให้ดีลงกลางมันลึกมากอ่ะดูดิ ดู โอ้ย โอ้ย ทางนี้ ยังไงไว้แวนก็มาไม่ได้แน่ ดูทาง ดูทางเฉพาะรถขึ้นไปนั่นเลยครับ โอ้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  โอ้ย อะไรวะ ต้องโยกตามตัวรถไปนะครับถ้าไม่โยกก็เรียบร้อยไปฝืนมันกระชาก แขนเขินปวดหมดแล้ว นี่ผมต้องยืนแบบท่าดงยองนะเพราะว่ายืนท่าตรงๆใช่ไหม เรียบร้อยตรงๆอ่ะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวมีอีกเชื่อได้ นี่ดูครับดูทางครับดูทาง ดูทาง โอ้ย แขนเกิดตะคริวกินหมดแล้ว ใครอยากมาเที่ยวมาเลยนะครับผมไม่มาอีกแล้ว ดอยสอยมาลัย โอ้ แล้วอากาศก็หนาวหนาว เนี่ยดูเดี๋ยวงงเลยว่าตอนเนี้ยหนาวมากเลยเหมือนหน้าหนาวเลยครับ โอ้ เดี๋ยวพอลงไปข้างล่างร้อนเลยนะครับ แล้วขึ้นไปข้างบนดอยสอยมาลัยนู้นเลย หนาวหนาวมากเพราะว่าอะไรไหม ลมแรงครับ ลมมันแรงนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้ตรงนี้คืออะไร ศาลา โอ้โหเบรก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 เฮียเบรกแรงจัง อ่ะโยกเข้าไปอ่ะโยกโยกโยกเข้าไป โอ้ย นี่เราเดินทางมาถ่ายสารคดีนะครับเนี่ย โอ้โหการทำสารคดีแต่ละชิ้นนี่มันไม่ง่ายๆนะ ดูทางดูทางครับดูทางดูทางดูทางแทบจะไม่มีทางแล้วเนี่ยดูเลย โอ้โหโอ้โหโอ้ ทางครับอันนี้เป็นลำห้วยถ้าเป็นหน้าน้ำเนี่ย นะเอ้ยไม่ใช่ลำห้วยเนี่ย มันลำอะไรมันเนี่ย ดูทางเลยครับโอ้ นี่ขาไปหมดแล้ว ขาเขอไปหมดแล้ว เก่งด้วยหนาวด้วยอากาศเย็นเลยนะครับตรงนี้ข้างในนี้ถือว่าอากาศเย็นเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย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  ไม่หวาน นี่ถ้าช่วงหน้าฝนตกนี่คือ แทบมาไม่ได้เลยนะครับผมว่านะ เพราะว่าดินมันเละมากเลย